สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูปลานะครับ นี่ครับ ที่ผมเคยจับมาได้ 3-4 วันนะครับ 2-3 วัน มาดูว่ามันหมดหรือยัง วันนี้หมดแน่นอนครับ ผมคิดว่าครับ มาจับ 3-4 วันนะครับ ไม่หมดครับ ดูว่ายังเหลือไหมครับ คือว่างวดนี้จะเอาให้หมดนะครับ ครับ มีเสียงดิ้นอยู่ครับ เลยครับ นี่ครับ มีเสียงดิ้นอยู่ตรงตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวเล็ก มีปลาช่อนอยู่ครับ ปลาช่อนหรือปลาดุกนะ ปลาช่อนครับปลาช่อนสีนี้ปลาช่อนครับปลาช่อน ช่อนเล็กครับ นี่ครับ นี่หมดนะครับ เหลืออยู่ ปลาตัวเล็กๆนะครับ ไปปล่อยครับ จับยากมากครับตัวเล็ก ปลาหมอเล็กครับ ให้หมดครับเอาให้หมดครับ ถ้าไม่เอามันก็ตายนะครับ ปล่อยในน้ำให้มันขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ให้มันโตๆนะครับ ดีกว่าเป็นปล่อยให้มันตายนะครับ ไกลคนครับนกมันใกล้คนครับนกไม่ลงนะครับ นกไม่มาครับ ทุกทีก็ นกปากห่างลง นกปากห่างครับเยอะมากเลยครับ มันกลัวคนก็ไม่มานะครับนกปากห่าง นกปากห่างมันจะอยู่ที่ไกลๆไกลๆคนนะครับ นกปากห่างกินไม่เหลือนะครับ โอ้ปลาช่อนครับโอ้ นี่ครับเห็นไหมครับปลาช่อนปลาช่อน นี่ครับ เห็นไหมครับ จับทุกวันนะครับนึกว่ามันว่าวันหมดแล้วยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆครับ จับไปเลยครับจับไปเลยนะครับเดี๋ยวนะ ไม่ดูครับ จุ๊บโอ้นี่ครับ เห็นไหมครับปลาช่อนปลาช่อนนี่ครับ ไหนครับ มีไหม มีครับเพื่อน มีครับ นะครับ นี่ครับ เห็นหัวอยู่ครับ ตรงนี้ นี่ครับ หัวโผล่มา ครับ นี่ครับ สามตัวแล้วครับ ที่เดิม สามตัว ปลาหมอใส่อีกถังหนึ่งครับ ปลาเข็ง ปลาหมอหรือว่าปลาเข็ง ไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับ อัปโหลดนะครับ เป็นวิดีโอนะครับ เพราะว่ามันไกล Wi-Fi ครับ ถ้าถ่ายทอดสดได้ผมจะถ่ายทอดสดให้เพื่อนดูนะครับ Wi-Fi ไกล ปลาเข็งตัวใหญ่ครับ ปลาเข็ง ปลาเข็ง นี่ครับ ใหญ่อยู่ครับ ใหญ่อยู่ นี่ครับ ปลาเข็ง ตัวใหญ่ ปลาซิวครับ ปลาซิวไม่ค่อยมีครับ สงสัยปลาช่อนกินหมด เพราะว่าปลาช่อนไปตั้งเยอะนะครับ คิดว่าปลาช่อนกินหมด พอดีหมกครับ หมก หมก นี่ครับ หมก เห็นไหมครับ หมก ฝนตกใหม่ครับ ตกใหม่ปลาไข่ หมกปลาเข็งเพิ่นว่า คนอีสานเพิ่นว่าหมกปลาเข็ง โอ้ แซ่บครับ นี่ครับ ปลาเข็งน้อย กันนะครับ ตอนฝนตกใหม่เลยครับ ฝนตกใหม่กับตัวส่ำนี้แหละครับ ตัวบ่ใหญ่ดอก นี่ครับ บ่อใหม่ครับ ที่ใหม่เปลี่ยนที่ครับ เมื่อวานนี้พอได้อยู่ครับ ผมเดินไปช่องนี้ เมื่อวานนี้ก็ได้ตัวสองตัวนะครับ เดินมาช่องนี้พอได้สองตัว แต่วันนี้ไม่ได้ ก็จะลงมาข้างล่างครับ ผมคิดว่า ดูกันครับว่ามีไม่มีไหม ไม่น่าครับ เพราะว่ามันออกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน มันใส่มันกระโดด นี่ครับ มีครับ มีเรื่อยๆครับ นี่ครับ เพราะว่ามันมีน้ำครับ เพราะว่ามันหาน้ำหาแหล่งที่อยู่ใหม่ครับ ปลา นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ปลานะครับเนี่ย จับให้ดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ใกล้ตายครับ รอดตายแล้วเจอผมรอดตายไม่ตายครับ ก็จะคลานมาอีกครับมาเรื่อยๆ เพราะว่าดินมันชื้น ได้กินปลาเน่านะครับปลาเน่า ข้าวก็ใกล้สุกเต็มที่แล้วครับ ใกล้ได้เก็บเกี่ยวแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ได้กินข้าวเจ้าใหม่นะครับ หอมมากเลยนะครับ ข้าวเจ้าใหม่ มาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้โอ้โห แห้งเห็นไหมครับ นี่ นอนกองกันเลยครับนี่ครับ นี่ครับ นอนกองกันเลยครับกองตัวนี้ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ ตั้งกล้องไว้ก่อนครับเพื่อน นี่ครับ ปลาตัวใหญ่ครับนี่ครับ นี่ครับ นอนกองกันเลย ผมไม่มาเอาผมก็ตายครับ ปลานี่ตายไวครับ ปลาเข็ง ปลามันไม่สู้แดดครับ นะคน ยังกลัวแดด นับภาษาอะไรจะปลานะครับพี่น้อง ปลาดุกบ่ครับ ปลาดุกกับปลาคอ กลัวหยาดแต่ปลาดุก โอ้ ปลาช่อนครับปลาช่อนนี่ครับ ปลาช่อน ตั้งไว้ก่อนครับ ยกไปยกมาโทรศัพท์ผมจะหลุด ครับตั้งไว้ก่อนครับ ครับ เดี๋ยวมันหลุดไปได้ถ่ายคลิปนะครับ ดิ้นอยู่ครับดิ้นตรงไหน มีสองบ่อนะครับ ไม่ได้เอาน้ำใส่ครับเพื่อน น้ำใส่เดี๋ยวมันตายครับ ตัวนี้ตายกำลัง จะตายนะครับ ข้างในมีครับ ดูก่อน ข้างในมีไหมข้างในเหมือนจะตายข้างใน น้ำลดน้ำตายแล้วครับ ไม่ทันตายแล้วครับ มีเวลามาดู ดูบ่อนี้ครับเพื่อน นี่ครับบ่อนี้ บ่อเล็กๆนี่ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจับดูครับว่ามีไหม โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่นี่ใหญ่นิดนึง ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับใหญ่นิดนิด นิด ปลาเค็งหน่อย พอดีใส่เบ็ดพี่น้องเลย ครับ นี่ครับพอดีเลยพอดีใส่เบ็ดปลาคอครับ ปลาดุก ปลาดุกก็กินเด้อครับเด้อ ปลาดุกเป็นยังคือไงไว้ครับ มันกินทุกอย่าง ไม่เลือกครับเด้อปลาดุก มันกินหัวอาหารมาครับ มันกินหัวอาหารมันไม่กินทีละเม็ดนะครับ มันกินครั้งละ3 เม็ด งาบงาบเอาเลยปากกว้างของมันครับ เนื้อปลาช่อนครับปลาช่อนมากิน ตัวเดียวมันก็อิ่มนะครับแล้วมันก็ไม่กินอีก นะครับ ดูฝั่งโน้นครับ ฝั่งโน้นมีไหม น้ำรถเหมือนกันครับ นี่ครับ มีอยู่ครับ เดี๋ยวไปเก็บเอาครับเก็บเอา มีอยู่เดี๋ยวมันตาย หนูครับหนูมากินข้าวผม หนูท้องขาวเลื่อนดูใหญ่ เดี๋ยวผมน้ำใส่เพื่อนๆ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปตั้งน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาครับ มาเลยครับ ถังเล็กใส่ปลาหมอครับ นี่ถังใหญ่ ใส่ปลาช่อน ไปเลยครับมาเต้นครับ ใส่รวมกัน ปลาหมอมันเต้น เต้นไปเต้นมาก็ โทรศัพท์ผมก็มีแต่โคลนครับ แต่ขี้ตม คนอีสานเรียกขี้ตม ขี้ตมหลายพี่น้อง ครับ หาปลา บุกปลาเขา ขั้นไข่พร้อมครับ พี่น้องเลยครับ ทางนี้ครับทางนี้ มีบ่อหนึ่งครับมีสองบ่อนะครับ จับไปแล้วหนึ่งบ่อ โอ้ มาดูบ่อนี้กันเลย บ่อนี้ก็แห้งแล้วครับ นี่ครับ ดิ้นแล้วครับดิ้นแล้ว ไม่รู้ว่าจะมี ปลาช่อนหรือเปล่าครับ ดูกันเลย เสียงดิ้นสองบ่อนะครับ เมื่อวานนี้ผมมาตรงนี้เยอะมากครับ โอ้ปลาช่อนครับปลาช่อน จับนะครับจับ ช่อนเล็กครับนี่ครับช่อนเล็ก เห็นไหมครับ ก็ปลาหมอ ปลาหมอหลาย กับปลาหอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่ก็หลายเลยครับเด้อ มีอยู่ที่ จริงว่าผมจะมาแต่เช้าครับตอนเช้าเช้า ว่าผมจะมาจับนะครับ แต่พอดีไม่ว่าง ส่งของครับ ส่งของก็ลงคลิปอยู่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อครับ ครับ ทางภาคกลางภาคใต้ภาคเหนืออย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ ครับ ทั้งทำงานไปด้วยทั้ง ลงคลิปไปด้วยพี่น้องเลย ถามว่าเหนื่อยไหม เมื่อยครับ ก็ต้องถาม เมื่อยหลาย ถ้าลูกผมมานี่ เข้า เละตุ้มเป๊ะครับ ลูกผมมา ลูกผมมาครับ นอนกองกันดีๆอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ปลา น้ำที่ขอนนี่ปลามันตะลิตนมันครับ ยามบ่มีหากินว่าซั่นพี่น้องเอ้ย น้ำเลิกๆก็มุด มุดเป็นมุด ย้อนอยากได้ปลา อยากได้ปลาเยอะ มุดเป็นมุดครับ ผมก็เคยหาปลาครับ บ่อนี่ครับ บ่อนี่ปลาขอนกันกองเลี้ยอยู่พี่น้องเอ้ย เอาบ่อนี่ครับ จะงมสองมือครับ ผมเอาเลยพี่น้องเอ้ย หลายคัก ยังตาย ตายครับ เบิดขี้ตมเลยครับ นี่ก็สองโตผมพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายเนี่ย ปลาเข็งหน่อย โอ้ย ไผมักกลับไปหมกเด้อครับเด้อ หมก เป็นกำพุ่น ผมว่ามีหนองสานี่ครับผมกับปล่อยให้มันตายนะครับ เข็งหน่อย ผมคร้านจับครับ แต่พอดีได้ลงคลิปถ่ายยูทูบพร้อมพี่น้องเลย ผมก็เลยมีกำลังใจครับ จับปลา เพราะว่า YouTube ก็ดีเหมือนกันนะครับ ทำให้คนขี้เกียจ ขี้เกียจทำงาน กลายเป็นคนขยันได้ครับ ถ้าเราไม่ลงคลิปเราก็ไม่ได้เงิน <laughs> ใครขยันลงคลิปคนนั้นได้เงิน เหมือนกับทำงานนี่ครับพี่น้องเอ้ย ไผบ่ลงคลิปก็บ่ได้เงินเด้อครับ เงินบ่เข้า ผมขยันลงคลิป ผมก็ได้ครับ ผมบ่ลงผมก็บ่ได้ ลงคลิปเดียวสองคลิปก็บ่ได้เด้พี่น้อง ลงหลายๆครับ ยิ่งเยอะยิ่งได้ครับ ลงหลายๆเลยครับ ไผมีเวลาลง แต่ว่าก็ต้องทำงานนำเนี่ยครับ เดี๋ยวมาเก็บอีกทีนึงครับ ถ้ามันบกคอนๆ เจอกันครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งบ่อนะครับเพื่อนๆ ครับ บ่อต่อไปครับ มาดูบ่อต่อไปกันเลย อันดับแรกเอาข้าวออกก่อนนะครับ นี่ครับ เอาข้าวออกไป ไม่เหยียบนะ ผมไม่เหยียบข้าวผมนะครับ ข้าวผมเยอะก็ไม่เหยียบครับ เพราะว่ากว่าจะดำได้ลงทุนเยอะครับ ทำนา ตัวเยอะเลยครับ ตัวนี้เพียบเลย ตายก็มี นี่ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องตรงไหนดี ตรงนี้พี่น้อง ไปดูปลาช่อน ปลาช่อนนี่ ช่อนนี่ครับ ตั้งกล้องตรงนี้เลยครับ นี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ เยอะ เห็นไหมครับ หลายอีหลีครับ หลายอีหลี นี่ครับ เดี๋ยวปลาเข็งน้อยดีดน้ำขี้ตมใส่โทรศัพท์ผมพี่น้องเอ้ย ออกห่างๆ จังหน่อยครับ นี่ครับ เอานี้เนาะครับเนาะ ครับ นี่เลยครับ ชัดแจ๋ว ได้มุมละ โอ้ กองกันเอเล่พี่น้องเลย คนนะ เป็นกำเลยครับ ปลาเข็ง ไผมักปลาเข็งครับ พุ้นนะ ฮอดปลาคด ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาคดน้อย ปล่อยไปสักก่อนนะครับ ปลาเข็งก่อน กรอบไปเลยครับ มันหลายโพด ไปปล่อยครับ กำเอา กำเอาเลยพี่น้องเอ้ย จับผู้เดียวครับ บ่มีไผมาจับซอย นี่แหละจะได้เลี้ยวไวๆ รีบจับเลยครับ ช่วงนี้ไฮ่นาไผน้ำขอด รีบไปเบิ่งนะครับเด้อ อย่าลืมนะครับ ใครมีที่นาน้ำข้น น้ำขอด แห้งขอดก็รีบไปดูครับ เดี๋ยวปลาแห้งตายหมดนะครับ เสียดายครับ ไปขายแม่ค้าเขาก็ซื้อนะครับ ผมไม่ขายนะ ปล่อยอย่างเดียวครับ ปล่อย ปล่อย ถ้าไม่กินปีนี้ก็ปีหน้าครับ ให้มันแพร่พันธุ์ มันไปไหนครับ มันก็ลงมาที่เดิมมันนี่แหละ มันก็คลานๆ มาอยู่ที่นาผมเหมือนเดิม คิดว่ามันไม่ไปไหนหรอกครับ พรุ่งนี้ตอนเย็นครับตอนเย็นผมจะเอาไฟมาส่องดู อีกทีนึงครับ กลัวมันตาย เยอะเกิน วิดน้ำครับวิดน้ำนิดนึง น้ำออก ตั้งครับ น้ำเยอะครับเอาออกให้หมดครับ ได้จับง่ายๆถ้ามีน้ำ จับยากครับปลาหมอ โอ้เยอะมากเลยครับ นี่ครับ อาหารปลาช่อนปลาช่อนกินนะครับนี่ ปลาช่อนชอบมากเลย ใครเลี้ยงปลาช่อนเอาไปปล่อยเยอะๆครับ ที่นานี่ ปลาช่อนโตเร็ว กินในนี่แหละครับ ปลาช่อนน้อยครับที่จะกินหัวอาหาร หมดแล้วครับหมดแล้วทีนี้ก็ ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ เพื่อน อีกฝั่งหนึ่ง ครับมีสองฝั่งนะครับ ที่ก็ผมจะเอากล้องมาตั้งไว้ฝั่งนี้ครับ ปลาผมก็จะตายเนี่ย เดี๋ยวผมน้ำใส่นิดนึง มันแห้งครับมันแห้ง ให้มันมีน้ำนิดนึงโอ้พอแล้วครับ นี่ครับ กำเอาเหมือนเดิมครับนี่ครับ หลายครับ หลายอีหลี นี่ครับ กำเอากำเอาเลยพี่น้องเลย พี่น้องไม่เห็นก็ ถ้าเบิ่งกล้องนะครับเด้อกำมาใส่กล้องเลยเบิ่งนี่ครับ เปลี่ยนมุมกล้องเด้อพี่น้องเด้อครับ เปลี่ยนมุมกล้องนะครับ ฝั่งนี้ครับ นี่บ่เห็นฝั่งนี้ นี่ครับ เห็นมือผมบ่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลา นี่เบิ่งปลาครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจับไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ปลาค่อก็มีครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ปลา ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง กำมาเลยพี่น้องเอ้ย พูดอะ เป็นกำครับ ทั้งน้ำทั้งขี้ตม นี่เบิดแล้วครับ หมุนย้อนลากเข่าพี่น้องเอ้ย อาจจะมีปลาช่อนนะครับ ตัวนี้ มุมใดมุมหนึ่งก็ได้ ที่ผมบ่เห็น เดี๋ยวน้ำก่อน มาเบิ่งอีกครับ ฝากนี่ครับ เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ผมด้วยพี่น้องเด้อ ก็เป็นกำลังแรงใจครับ ไปดูอีกบ่อนะครับ เห็นปลาดิ้นแถวนี้ครับ ผมเห็นอยู่แถวนี้ครับ หมดแล้วครับ เหลือสองบ่อครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตั้งกล้องก่อนนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ครับ เพราะว่าจะจับมือเดียวนะครับ ผมจับโทรศัพท์ให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับ เพราะว่ามันหมดแล้ว เหลือสองบ่อสุดท้าย นี่ครับ นี่ครับ ปลา นะครับ ปลาตัวเล็กๆนะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ ไม่เอาผมก็ตายครับ ตายเป็นปลาแห้งนะครับ มุดอยู่ใต้โคลนพี่น้องนะครับ นะครับ มันตาย ดูฝั่งนี้ครับ นี่รอยเท้าผมนะครับ รอยบูท อยู่ตามรอยบูทนี่ครับ